กินไอติมฆ่าเวลาไปก่อนครับนะ ทีนี้เรามาเป็นก็ เด็ดพริกนะครับรับจ้างเด็ดพริก ในช่วง เชื้อไวรัสโควิด ระบาดนะเต็มบ้านเต็มเมืองครับอย่าอายทำกินครับ อย่ามีเงินน้อยครับนะ มันจะคอยให้คนนั้นคนนี้มาช่วยเราก็ นะ อดตายพอดีครับนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ทำไปเถอะครับเนี่ยพริกนะครับ แดงเต็มหน้าเต็มตาหมดเลยพริกครับ ทั้งแสบทั้งร้อนครับ นะ ก็เลยต้องใช้ความเย็น ไอติมฮะนะ เอาไอติมกินข้าวเวลาไปก่อน ครับ หากิจกรรมอย่างไรอย่างหนึ่งทำนะครับนะ จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้อง เป็นทุกข์มากในช่วง นะช่วงกักตัวนะครับนะ ซึ่งทำกิจกรรมอะไรก็ไม่ได้เต็มที่ครับนะก็เลยกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย นะครับ เลย รับพริกมาเด็ดนะครับนะเพื่อหารายได้พิเศษนะครับนะ เพื่อได้ซื้อไข่ซื้อน้ำปลาชูรสนะครับข้าวสารกินประทังชีวิตไปวันๆครับ นะ ต้องทำใจครับช่วงโรคระบาดนะ ก็เป็นช่วง สมัยปู่ย่าตายายเราก็เป็นช่วงโรคห่า จะเป็นต้องทิ้งฐาน บ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ที่อื่นครับโรคห่าสมัยก่อน เพราะว่า วิทยาการการรักษา สมัยใหม่มันยังไม่ เข้าไปยังไม่ถึงครับ ต้องใช้ไสยเวทใช้คาถาใช้น้ำมนต์ พระนะฮะกินเพื่อ เอ่อ เพื่อดับนะฮะ จิตใจกังวลนะฮะจิตใจให้จิตใจมันดีขึ้นสดชื่น นะ จำเป็นก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำมนต์เวทมนต์คาถาว่างั้นเถอะแต่สมัยนี้ครับนะ โรคหาหรือโรคเชื้อไวรัสนะฮะ มันเป็นเชื้อไวรัสที่เป็นฝีมือมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาเพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความโลภเพราะความอยากมีนะครับ หน้าที่การงานอยากมีเงินมีทอง นะครับมีตำแหน่งที่ดีนะ ก็เลยต้องแข่งขันในการในในทางที่ผิด โดยการผลิตเชื้อโรค เชื้อไวรัสขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะสร้างผลงานให้กับตัวเองนะครับ แต่หารู้ไหมว่าผลงานนะฮะแบบนั้นเป็นผลงานแบบ สกปรก ไม่สุจริตใจนะครับ นะทำลายมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย นะให้ทุกข์ทรมานไปด้วยกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นใครโดนโรคโควิดโควิด สองพันสิบเก้า เล่นงานเข้าเนี่ย นะ ก็ทำใจเผื่อไว้เลยครับนะ ก็ความตายก็ครึ่งต่อครึ่งแล้วอะ เพราะฉะนั้น ในช่วงกักตัวครับนะเราก็ จะไปรอคอยให้ทางการว่ามาช่วยเหลือ รอค่าเยียวยามันก็ มันก็ไม่ทันการครับ นะ มีอะไรก็นะครับ มีอะไรก็ ทำไปก่อนครับ นะสู้ๆกันไป นะเนี่ยเด็ดพริก ครับเราหมาเพียนครับนะ เด็ดได้สองถุงแล้วล่ะวันเนี้ย ไปกินไอติมข้าวเวลาก่อน <laughs> ขอยุติไว้ในเพียงเท่านี้นะครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ นะ เราหมาเพียงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับนะ สู้กันต่อไปนะครับนะ สู้กันต่อไป นะครับอย่าไปท้ออย่าไปถอยครับนะ ก่อนอื่นต้องเผื่อใจทำใจบ้างนะยุคสมัยใหม่มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแหละ ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์บางคนบางกลุ่มมันเยอะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเยอะ นะครับนะต้องทำใจครับ นะขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านก็อยู่ไปเถอะครับนะ เพื่อจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อ อะไรกันมากมายเต็ม บ้านเต็มเมืองไปหมด เพราะฉะนั้นนะช่วยชาติได้ช่วยกันได้ช่วยกันช่วยกันไปด้วยการอยู่บ้านนิ่งๆหากิจกรรมอะไรทำนะครับเช่นรับพริกมา เด็ด นะครับ หารายได้พิเศษนะครับเพื่อได้ซื้อสลดน้ำปลา ซื้อไข่ซื้อข้าวสารนะฮะ เราจะมาอาศัยรัฐบาลหรือทางการมาช่วยให้ค่าเยียวยามัน มันก็ไม่ทันการแล้วแหละอดตายก่อน นะ นางพระท่านบอกว่าอย่า อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยนะเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ นะ ขอแค่นี้ครับสู้ๆกันไปนะครับยิ้มมั่งครับ อย่าเครียดมากครับอย่าเครียดมากอย่าเครียดมาก